เด็กทำหน้าง่วงนอนเหรอ เด็ก ขอมือหน่อย เด็กขอมือหน่อย เด็กขอมือหน่อย เก่งจังเลย ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย Good boy เยี่ยม มองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อย ทำหน้ากวนตีนเหรอ ยืนหน่อย ยืน ยืนครับ ยืน ยืน คอย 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 คอยก่อน คอย ทำหน้ากวนตีน ทำไม ยืนไหม เด็กยืน ยืนไหม ยืน ดีครับก่อน ดีครับ ดีครับอีกทีนึง ดีครับ อีกทีนึง ดีครับ ดีครับเลย ดีครับ อุ้ย โอเค ได้แล้ว อย่าเยอะ อย่าเยอะ นี่ Give me five Give me five เอาใหม่ Give me five Give me five Give me five อีกทีนึง Give me five เอาอีกทีนึง พอแล้ว พอ โอเค เยี่ยม ไหนดูหน้าหน่อย หน้ากวนตีน